เปิดหรือปิดฝาได้สะดวก โดยไม่ต้องรื้อเตาใหม่อีกครั้ง ตัดไม้เพื่อนำมาทำเป็นหมอนหนุนขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ 2-3 นิ้ว ยาวประมาณ 20-25 เซนติเมตร จำนวน 3 ท่อน วางขวางด้านล่างของตัวเตา โดยมีระยะที่ห่างกัน ทั้งนี้เพื่อให้มีการไหลเวียนของลมร้อนภายในเตาได้ไงล่ะครับ ขั้นตอนการเผาถ่าน 200 ลิตรแบบนอน การจัดเรียงไม้เพื่อการเผาถ่าน นำไม้ที่ต้องการจะเผาถ่านมาจัดแยกกลุ่มตามขนาดของเส้นผ่าศูนย์กลางของไม้เป็น 3 กลุ่ม ได้แก่ ขนาดเล็ก ขนาดกลาง และขนาดใหญ่ เพื่อจัดเรียงใส่เตาตามขนาด ทั้งนี้ก็เพราะอุณหภูมิภายในเตาเผาถ่านจะไม่เท่ากัน เดี๋ยวถ่านสุกไม่ทันกันครับ คราวนี้มาถึงการเรียงไม้ เราจะเรียงไม้ที่มีขนาดเล็กไว้ด้านล่างของเตา โดยวางทับไม้หมอนหนุน โดยใส่ปลายไม้ด้านเล็กเข้าไปข้างในเตา ปลายไม้ด้านโตกว่าจะอยู่ด้านหน้าเตา การเรียงไม้นี้มีความสำคัญมากต่อการทำให้ไม้ทุกขนาดกลายเป็นถ่านพร้อมๆกันครับ ทั้งนี้เนื่องจากอุณหภูมิในเตาขณะเผาถ่านไม่เท่ากัน โดยอุณหภูมิด้านล่างสุดของเตาจะต่ำจึงต้องวางไม้เล็กไว้ด้านล่าง ส่วนอุณหภูมิด้านบนจะสูงกว่าอุณหภูมิด้านล่างและท้ายเตา เราจึงวางไม้ใหญ่ด้านบน แต่ให้ปลายไม้ด้านโตหันมารับความร้อนเต็มที่ที่ด้านหน้ายังไงล่ะครับ
ปัญญา ศูนย์กลางแหล่งรวมชุมชน
ขั้นตอนประกอบหน้าเตา เมื่อบรรจุไม้เข้าไปในเตาจนเต็มแล้ว ปิดฝาหน้าเตาที่เจาะรูไว้ 20 คูณ 20 เซนติเมตร โดยให้ด้านที่เจาะช่องเปิดไว้อยู่ด้านล่าง นำดินเหนียวผสมขี้เถ้าแกลบที่เตรียมไว้ประสานรอยต่อระหว่างตัวเตากับฝาหน้าเตาให้สนิท ป้องกันการเกิดรอยรั่ว เพราะถ้าอากาศเข้าไปในเตาจะทำให้ถ่านไหม้จนหมดครับ นำฉนวนดินหรือทรายมากลบหลังเตาและรอบตัวเตาให้มิด ประกอบช่องใส่ไฟหน้าเตา โดยนำอิฐบล็อกวางตั้งตามแนวยาวบนพื้นหน้าเตา ขนานสองข้าง ข้างละก้อน เว้นระยะให้พอดีกับขอบช่องที่เจาะเอาไว้บนฝาหน้าเตา และนำอิฐบล็อกอีก2ก้อน วางทับด้านบนของอิฐที่ตั้งไว้ โดยวางต่อกันในแนวราบ นำดินเหนียวผสมขี้เถ้าแกลบที่เตรียมไว้มาประสานรอยต่อระหว่างอิฐบล็อกทั้ง4ก้อน เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดรอยรั่ว กระบวนการเผาถ่าน 200 ลิตรแบบนอน ขั้นตอนต่อจากนี้ไปก็จะเริ่มเข้าสู่กระบวนการเผาถ่าน ขั้นตอนการเผาถ่านแบ่งออกได้4ช่วง คือ ช่วงที่1ช่วงไล่ความชื้น หรือคายความชื้น เริ่มทำการจุดไฟหน้าเตาเพื่อให้ความร้อนแก่เตาโดยจุดไฟบริเวณช่องจุดไฟบริเวณอิฐก้อนแรกสุด ใส่เชื้อเพลิงทีละน้อยในช่องจุดไฟ ช่วงนี้เป็นช่วงของการให้ความร้อนในเตาเพื่อไล่ความชื้นในเนื้อไม้ความชื้นภายในเตารวมทั้งที่ฉนวนหุ้มเตา ช่วงนี้กินเวลาประมาณ 2-4 ชั่วโมงขึ้นอยู่กับความชื้นของไม้ครับ เมื่อไล่ความชื้นภายในเตาแล้ว อุณหภูมิขณะนี้จะสูงขึ้นจนทำให้เนื้อไม้ในเตารักษาระดับอุณหภูมิภายในเองได้ โดยไม่ต้องใส่เชื้อเพลิงหน้าเตาเข้าไปอีก สังเกตได้โดยควันที่ออกมาจากปล่องด้านหลังจะพุ่งแรงกว่าปกติและมีสีขาวขุ่น ช่วงนี้เราจะหรี่ไฟหน้าเตาลงครึ่งหนึ่ง ช่วงที่ 2ไม้เริ่มกลายเป็นถ่านหรือปฏิกิริยาคลายความร้อน หลังจากหรี่หน้าเตาทิ้งไว้ประมาณ1 ชั่วโมงหรือสังเกตสีของควันที่ปากปล่องถ้าเป็นสีขาวอมเหลืองและมีกลิ่นฉุนแสบจมูกให้หรี่หน้าเตาลงอีกเหลือ 10% ของฟืนหน้าเตาที่ใช้ทั้งหมด ช่วงนี้ให้เก็บน้ำส้มควันไม้โดยใช้ท่อไม้ไผ่ทะลุตลอดทั้งลำขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ4 นิ้วยาวไม่น้อยกว่า4 เมตร ปลายด้านที่โตกว่าให้เจาะรูสำหรับให้น้ำส้มควันไม้ไหลออกโดยรูมีขนาดประมาณ2 ตารางเซนติเมตรห่างจากปลายท่อด้านโตประมาณ30 เซนติเมตร เมื่อควันร้อนในกระบอกไม้ไผ่ได้รับความเย็นจากอากาศภายนอก ควันก็จะควบแน่นจับกันเป็นหยดน้ำไหลลงมาตามท่อ แล้วน้ำส้มควันไม้จะไหลออกมาจากรูที่เจาะไว้บนไม้ไผ่ ช่วงเก็บน้ำส้มควันไม้นี้จะใช้เวลาประมาณ 3-4 ชั่วโมงโดยอุณหภูมิปากปล่องจะอยู่ในช่วง 80 ถึง 150 องศาเซลเซียสครับ ช่วงที่ 3 ช่วงทำถ่านให้บริสุทธิ์ เมื่อเก็บน้ำส้มควันไม้แล้วสังเกตต่อจนกระทั่งควันที่ปากปล่องกลายเป็นสีฟ้า ให้เริ่มเปิดหน้าเตาเพื่อให้อากาศร้อนเข้าไปไล่สารตกค้างหรือแก๊สที่ค้างอยู่ในเตา โดยเปิดหน้าเตาออกประมาณ 50% ของหน้าเตาทั้งหมด ใช้เวลาประมาณ 20-30 นาทีครับ ช่วงที่ 4 ช่วงการทำให้ถ่านในเตาเย็นลง สังเกตสีของควันที่ปล่องควัน ถ้ามีสีฟ้าใสๆแสดงว่าไม้ทั้งหมดกลายเป็นถ่านทั้งหมดแล้ว ให้ปิดหน้าเตาให้สนิท ระวังรอยรั่ว หลังจากนั้นปิดปากปล่องควัน เกลี่ยดินบนเตาออกให้เห็นหลังเตาเพื่อระบายความร้อนในเตา ก็ถือเป็นอันเสร็จขั้นตอนในการเผาถ่าน จากนั้นทิ้งไว้ประมาณ1 คืนหรือประมาณ8 ชั่วโมงเป็นอย่างน้อยเพื่อให้ถ่านดับสนิท และจึงเริ่มเปิดเตาเพื่อเอาถ่านออก นำถ่านมาวางเรียงในที่โล่งแจ้งประมาณ1 ชั่วโมงเพื่อป้องกันไม่ให้ถ่านกลับติดลุกเป็นไฟ แล้วจึงบรรจุใส่ภาชนะหรือกระสอบต่อไป อ่าฮ่าเห็นไหมไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะครับ อ๋อท่านผู้ชมครับ รูปแบบนี้ไม่ได้เป็นรูปแบบที่ตายตัวเสมอไปนะครับ นักประดิษฐ์ที่ชอบทดลองสามารถดัดแปลงรูปร่างเตาให้สวยสดงดงามหรือปรับปรุงให้มีประสิทธิภาพที่ดีขึ้นได้ครับ เช่นที่บ้านคุณสมชายปานทองตำบลคอทรายอำเภอค่ายบางระจันจังหวัดสิงห์บุรี เนื่องจากที่สิงห์บุรีเนี่ยมีดินเหนียวดินแม่น้ำมากจึงได้มีการปรับรูปแบบโดยการปั้นโครงเตาห่อหุ้มด้วยดินเหนียวสวยงามแข็งแรงทนทานเชียวละครับ ยังเท่านั้นยังไม่พอ คุณสมชายยังมีไอเดียบรรเจิดในการประยุกต์นำความร้อนจากเตาเผาถ่านมาทำที่อบสมุนไพรด้วย ทำให้คุณสมชายซึ่งเป็นบ้านที่ทำสมุนไพรมาตั้งแต่รุ่นบิดาสามารถประหยัดค่าใช้จ่ายและเก็บสมุนไพรไว้ใช้งานได้ยาวนานขึ้น โอ้ โหสุดยอดสมแล้วที่ได้เป็นวิทยากรตัวคูณดีเด่นด้านพลังงานประจำภาคกลางของโครงการแผนพลังงานชุมชนว่าไหมล่ะครับ อ๋อข่าวดีอีกนะครับท่านผู้ชมเจ้าเทคโนโลยี 2 in 1 ตัวนี้คุณสมชายเขาไม่สงวนลิขสิทธิ์นะครับ คราวนี้เรามาดูวิธีการทำเตาเผาถ่าน200 ลิตรแบบตั้งชนิดปล่องขนานข้างเตากันบ้างนะครับ เตาเผาถ่านแบบประหยัดพลังงานขนาด200 ลิตรชนิดปล่องขนานข้างเตาเป็นเตาที่ถูกประดิษฐ์ขึ้นจากวัสดุที่หาง่ายในท้องถิ่นคือ ถังน้ำมันขนาด200 ลิตร โดยได้ปรับปรุงพัฒนาจนมีประสิทธิภาพการเผาไหม้ที่ดียิ่งขึ้น ทำให้ถ่านที่ผลิตได้มีคุณภาพดี ในการเผาแต่ละครั้งจะได้ถ่าน 20-25 กิโลกรัมเช่นเดียวกับแบบแนวนอนครับ ข้อดีคือสามารถเคลื่อนย้ายที่ได้สะดวกกว่าแบบแนวนอน โดยสามารถเก็บน้ำส้มควันไม้ได้เช่นเดียวกัน แต่ข้อจำกัดก็คือต้องใช้ช่างที่ชำนาญในการผลิตตัวเตาครับ ซึ่งวิธีการผลิตตัวเตามีดังนี้ครับ
รู้จักประหยัดพลังงานประหยัดงบประมาณหาพลังงาน
ขนาดของตัวถังน้ำมันเปล่าขนาด200 ลิตรเส้นผ่าศูนย์กลาง58 เซนติเมตรสูง90 เซนติเมตรฝาด้านบนโดยรอบเป็นฝาปิดมีกิ๊บรัดฝาด้านบนปิดเปิดง่ายสำหรับใส่ฟืนและนำถ่านออก
มหาดไทยเขาห่วงใยทุกคนร่วมมือคิดค้น
2. ปล่องเร่ง ท่อเหล็กดำขนาด